ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อนนท์
เราคอย พระครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
ดิฉันนางสาวดวงทิพย์สิทธิเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิวัฒน์วิทยา ในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อนนท์และการสืบสานประเพณีลอยกระทงของชาวบ้านหนองโพ ซึ่งจัดติดต่อกันมาเป็นเวลาปีที่ เป็นระยะเวลาเป็นปีที่ 8 แล้ว
ค่ะในนามของ จังหวัดนครนายกนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ค่ะ ดิฉันสุนีสุทธิวานิช พัฒนาการจังหวัดรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานประจำปีของวัดหนองโพ ซึ่งเป็นทั้งงานที่ รำลึกถึงพระคุณของหลวงพ่อนนท์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้สร้างวัดหนองโพ ขึ้นให้เป็นที่รวมจิตใจของชาวบ้านหนองโพ และเป็นผู้ที่ชาวบ้านได้ให้ความเคารพกราบไหว้บูชาและศรัทธา ในคุณงามความดีของท่านจนถึงทุกวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอเปิดงานปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อนนท์และสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2555 ของวัดหนองโพค่ะณ บัดนี้ค่ะ
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับคือคุณสุนีสุทธิวานิชนะครับกำลังลั่นของไทยให้ งานเปิดงานประเพณีวัดหนองโพนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญท่าน
ปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตวานลพันตเต
ครับ
ปทาทิ
ครับพระสงฆ์นะครับ ครับนำโดยคุณตุ้มประหลัดพระนะครับ ขบวนออฟโรดนะครับนำโดยขุนด่านออฟโรด คุณเคนสีชมพูพารามอเตอร์นะครับที่มาร่วมขบวนแห่ด้านบนอากาศนะครับโดยคุณ Teerawat Nueangkamnoet รถเครื่องเสียงที่มาโชว์ในวันนี้นะครับโดยพระเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมรับประทานอาหารกับพวกเราก่อนนะครับขอกราบขอบพระคุณนักทองรูปหล่อหลวงปู่นนท์เราจัดมาเป็นประจำทุกปี
คงทราบกันว่าประเพณีลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่านำมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ไทย นำมาเพื่อให้ คนไทยนั้น เราร่วมอนุรักษ์และรักษาร่วมกันไว้เหมือนอย่างนานาชาติอารยประเทศได้ทราบข่าวเข้ามาร่วมประเพณีกับไทยเราท่านหลาย ซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านราชการจังหวัด พร้อมด้วย ข้าราชการจากหลายหน่วยงานท่านข้าราชการตำรวจจาก สถานีตำรวจ ภูธรเมืองนครนายกหรือกอง บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก เจ้าหน้าที่จาก อำเภอเมืองนครนายกตลอดจนหลายท่านที่ฝ่ายกิจการท่านขออนุญาต ได้น้อมรับท่านที่เคารพมาเป็นช่วงหนึ่งแล้ว จากที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมในการประกอบพิธีทั้งเปิด ทำมาเพื่อรักษาทุกวานแล้วเนาะ กระทงนี้ก็เป็นกระทงของทางวัด เดี๋ยวทางคณะกรรมการท่านก็จะได้แจ้งให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้ทราบว่ากระทงของวัดหนองโพของเรานั้น เราสร้างเราทำเรานำขึ้นมาจากวัสดุที่อยู่ตามเรียกว่าวันนี้เป็นวันเปิดงานเนาะเป็นวันช่วงบรรยากาศง่ายๆเพราะประชาชนบรรดาพี่น้องก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่ ก็ขอต้อนรับท่านที่จะได้ ถวาย พระพุทธเจ้าที่ได้นั่งรอ ศรัทธาของคุณโยมอยู่แล้ววันนี้ ว่าปีนี้
ครับพี่น้องที่
ก็คงจะเหมือนกับปี
เดินทางเสร็จแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ
ตรงกับปีที่ผ่านมา
19 นาฬิกากว่าๆใกล้
เขาเรียกว่า
นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่
การโควิด
มาร่วมนะครับวันนี้เป็นวัน
รอ
เปิดงานวันแรก
น้ำก็
นะครับก็
สาธุ
มีพี่น้องนะครับมาเที่ยวชมนะครับ มาพี่น้องนะครับหลังจากที่ พี่น้องนะครับได้
เย็น
ร่วม
ตามแต่
ทำบุญนะครับหรือว่าร่วมจัดงานก็ได้มีความสามารถนะครับ
ภรรยา การดายังซ่อนอยู่ห้องอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะพองอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื่อมอง หอมหวนชวนดอมแก้มแม่หม่อมละชวนดอมเด็ดดม พี่เป็นคนจนหน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาลีคนดีกลัวพี่อกรมพี่เป็นชาวสวนน้องก็ชวนให้ชม ให้พี่ฝันหวานเลี้ยวก็ผ่านละทง ดาวน้อยลอยลมให้รักพี่ลมจมรักดับตาล
ก่อนมาไหว้พระกันก่อนนะโยมเนาะมาถึงทำไปแล้วไม่มีใครเอาของเราไปได้หรอกเราทำมากเราก็ได้มากเราทำน้อยอนุโมทนานะโยมแม่อาจจะทำบุญเหลือคุณโยมแม่จะใส่บาตรพระประจำวันออกขออนุโมทนา
เอาไปตัวพอเถอะมั้งพอเถอะมั้งขอบคุณเลย น้องๆหนูๆท่านใดนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เห็น นะครับอย่าจุดตรงนี้
ขอให้คุณแม่จงมีสุขภาพแข็งแรงนะโยมแม่นะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับของผู้
ขอให้มีสุขภาพของแข็งแรง
ที่มาร่วมงานมาเที่ยวนะครับก็ขอความกรุณาอย่าจุดตรง
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานตลอดตนเพราะฉะนั้นเขาทำกัน 2 คืนเอง
ที่ทางเดิน ไฟกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยลอยกระทงไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง
เขามีกัน 2 คืนให้ญาติโยมได้สร้างกุศลให้กับชีวิตและครอบครัว
กรุณานะครับเพื่อความ
ด้วยการมาใส่บาตรพระประจำวันเอาทางด้าน
รอให้เพื่อนร่วมลอยกระทงลงขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ลอยกระทงคนต่อไปนะครับ
นี้ ใครที่เดินทางมาถึงยังไม่ได้ทำบุญกับทางวัดหนองโพเอามาทางด้านนี้เลยโยมเมื่อเข้ามา
3 ทุ่ม ประมาณ3 ทุ่มนะครับ
เมื่อ ได้ปิดทองเสร็จแล้วคุณโยมจะลอยกระทงก็ผ่านเข้าข้ามไปฝั่งด้านนู้นเลยไปซื้อกระทงของทางวัดของเราเลยนะคุณโยม
นายอำเภอจะเดินทางมาโดยประมาณนะครับไม่เกิน3 ทุ่มหลังจากที่เรา ได้ ทางผู้ใหญ่บ้าน ทางคณะกรรมการนะครับในการแข่งขันจากการ
เป็นของทางวัดจัดทำขึ้นเพื่อสนองศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญ
ในครั้งนี้นะครับได้กล่าวรายงานต่อนายอำเภอเสร็จแล้วให้นายอำเภอนั้น
ได้ช่วยกันอยู่ที่ใจของเราเราทำไว้เถอะลูกเอ้ยชีวิตของเราในวันข้างหน้าจะสดใสได้ก็เพราะต้องมีบุญนำไปนะลูกนะแต่นั้นในวันนี้มาเจอกองบุญแล้วลูกนะ ทำกันไปเถอะจะทำมากจะทำวันนั้นก็ขอให้ได้เกิดใหม่
ด้วย นะครับ ทยอยกันขึ้นมานะครับ
โตขึ้นเป็นก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ วันนี้ก็มี ผู้สนศรัทธามาร่วมบุญกับทางวัดหนองโพของเรา
รอนะครับรอสักครู่นะครับ
เรียนเชิญคุณโยมมา ทางจาก
ตรงนี้นะครับ
สังฆทานก็ด้านในนะโยมนะ
น้อง มาจากกู้ภัยใช่ไหมเดี๋ยวนี่เลย
พระประจำวัน ที่โยมจ๋าไป
ประจำวันนะ เหลืออีก5 นาที
ถึงพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมสืบสานพิธีที่สำคัญพิธีหนึ่งของ ที่มีการไหลเรือไฟนะครับโดยปกติแล้วเรื่องไหลเรือไฟเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เขาจัดได้ยิ่งใหญ่ที่แถวๆทางจังหวัดชายแดนนะฮะทางนครพนม ของเราเนี่ยนะครับเข้าใจว่าคงจะทำได้ไม่แพ้กันเนื่องจากพี่น้องก็มาร่วมงานกันมากมายและคอยที่จะดูความสวยงามนี้ ผมต้องขอขอบพระคุณนี้นะครับผมต้องขออนุญาตเปิดงานลอยกระทงของวัดหนองโพนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องเราจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านผมขอเปิด พิธีวันนี้นะครับเชิญครับ
ใครอยู่หลังลูกหนูระวังนะครับ
ตบมือเลยนะครับขอตบมือเลยนะครับ กำลังใจผู้ใหญ่นะครับ
จะ เริ่มจะเป็นตัวแล้วนะครับ คือวันนี้นะครับฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีเหตุการณ์เล็กน้อยนะระหว่างที่รอที่จะสวยงามก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ตะเกียงนั้นจะอยู่นิ่งๆแล้วก็ค่อยไหลเรือมานะครับตอนนี้เราเจ้าหน้าที่ของเราเตรียมที่จะไหลเรือนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ท่านที่ชมอยู่ริมเขื่อนนะครับให้เสียงความตบมือกับผู้ใหญ่บ้านของเราด้วยนะครับผู้นำที่เข้มแข็งนะครับก็ขอความตบมือนะครับเสียงดังๆครับขอความขอบคุณครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้า มีกำลังใจและแรงศรัทธาจากพี่น้องที่มาเที่ยววัดหนองโพนะครับเราก็จะทำยิ่งใหญ่กว่านี้อีกถ้ามีโอกาสนะครับ ขณะนี้เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับเพื่อความสวยงามก็ดูพลุไปพลางๆก่อนนะครับ
ว่าจากโพของโอกาส ที่จะมาว่า ปีนี้ถ้าแบบนี้ปีหน้า กรรมการ
ขณะที่รอชม
นะ จะทำอย่างไรกันนะครับ
เรือสุพรรณหงส์มังกรสองลำอยู่
โปรดเป็น
พี่น้องครับ
ให้
ที่มาเที่ยวชมงานวัดหนองโพนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
พ
ขอบคุณครับ
ของวัดหนองโพตอนนี้นะไฟก็
พ่นไฟหรือจะเป็นผู้อย่างสายตาของพี่น้องสาธุชน พระแสงสีผู้มากมายระวังทางด้วยนะ
ระวังนะครับระวังนะครับระวังนะครับ
แสงจาก
ด้านบนนั้น
มีจีวร
ติดสะพานนั้นนะครับมังกรก็เริ่มที่จะ
พ่นไฟ
เริ่ม
และ เรา ที่เราจะเห็นนะครับเนาะ แล้วปีนี้จัดใหญ่มาโหฬารเนาะ คณะกรรมการวัดน่าจะใหญ่กว่านี้ วันนี้ผู้จากอยู่มากมายประการตาในแม่น้ำพระองค์ปากของวัด
เราได้ใช้น้ำมันนะครับ
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรชะตาจะเคยมีทั้งหลายเนาะที่เป็นเช่นเกิดแก่เจ็บตายวายสังขารไปมาเนาะ
กระป๋องกาแฟ ด้วยประมาณ 1,000 กระป๋องนะครับที่จะจุดในงานครั้งนี้นะครับ เพื่อ นะครับดูความสวยงามนะครับ
วันนี้เราตั้งจิตอธิษฐานได้บุญทานการกุศลทุกคนที่มา
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมังกรนะครับ ท่าน ก็เริ่มถ่ายรูปได้แล้วนะครับเพราะนี่เริ่มจะนิ่งเริ่มจะสวยงามแล้วนะครับ
วันนี้เราที่มา
มังกรนะครับ
ครับ กาแฟกระป๋องกาแฟก็
มังกรหงนั้นใกล้จะเต็มตัวแล้วนะครับเหลืออีกทางนิดเดียว
ได้รับบริจาคมาจากเสียแป้ง เนาะ ก็พระเดชพระคุณท่านพระมหาสิริสวัสดิวัฒน์ประภาโสเนาะประธานก็พระอาจารย์สมชายเจ้าวาดวัดหนองโพรองเจ้าคณะอำเภอเมือง
ตอนนี้กำลังไหลมานะครับ ใจเย็นครับ เจ้าหน้าที่ ดูริมฝั่งด้วยนะครับ
จังหวัดนครนายกเนาะ ตอนนี้ท่านก็มามองดอกบัว
นะครับตัวเครื่องวันนี้ขึ้นไปยังครับถ้าขึ้นแล้วจุดพร้อมกันเลยครับ
ทุกอย่าง
จุดเลยครับจุดเลยจุดพร้อมกันเลยครับจุดเลย
ดอกไม้ธูปเทียนทองวางใส่กองรอคอย
ครับเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณครับอ้าวไหนกันเลยครับมังกรพ่นไฟแล้วครับปรบมือด้วยครับ
สารพัน
ปรบมือเสียงดังด้วยครับขอบคุณครับ
เราก็จะจัดทำมาให้เนาะ เราถือว่าทางวัดหนองโพเนี่ยจัดไว้ให้
นะครับขอบคุณครับ
ต้องมีน้ำใจสร้างบุญด้วย
ครับ อยากได้ยินเสียงพี่น้องปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
นะ ตอนนี้พญานาคพ่นไฟใส่กันแล้วครับเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นแล้วจากการตา โอ้ เราก็บูชาสาธุบุญกันทุกท่านทุกคน
ต้องใจเย็นๆนะครับ การจุดนะครับมังกรพ่นไฟ
เนี่ยไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นนครนายกจัดใหญ่มา
นะครับเราจะจุดถึง 3 นะครับเราจะจุดถึง3 ครั้งนะครับโอ้ในน้ำมาแล้วครับนะครับสวยไหมครับปรบมือด้วยครับ
ขอพร
ขอบคุณครับทีมงานของบ้านหนองโพนะครับขอ
พรให้
ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ขอทวยเทพเทวา
เป็นแรง
แสงศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหนองโพนี่แหละ
กำลังใจและศรัทธาจากทุกท่านนะครับ
ที่มาประดิษฐ์ตรงนี้เพื่อก้มกราบให้พี่น้องได้สร้างบุญบารมี
เรานี่แหละเนาะ จะทำบุญให้ถูก การจะทำบุญให้ถูกทองตี
ถ้าที่ถ่ายไม่ทันก็รีบนะครับเพราะมีแค่ 3ลูกนะครับลูกนี้ลูกที่2นะครับ
ใหญ่ลูกตีแรง เนาะ
นะครับ
บารมีบุญจะได้สูงนะครับให้พระพรหมได้ยินให้พระอินทร์
นะครับมังกรพ่นไฟนะครับ
สู่สวงสวรรค์วิมานชั้นพรหมนะลูกเนาะ
ในจังหวัดนครนายกมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
เป็นกระเห็นบุญวัน
หาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากวัดหนองโพเท่านั้น
พญานาคพ่นไฟไหลเรือไฟสู่เรือสุวรรณหงส์เนาะ วันนี้มาก้มกราบขอพรแด่พระศิวลี
แล้วนะครับเพื่อความสวยงามนะครับท่านชายท่านนะครับ สวยไหมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้น้ำไปแล้วผู้น้ำนะครับผู้สีน้ำไปแล้ว ท่าน
อำนวยภัยให้สุข
ตาจ้องให้ดีนะครับตากล้องนะครับ
จริงทุกคนเถิดพระเจ้า
ความสวยงามครับเริ่มพ้นเรื่อยๆนะครับ
วันนี้นาทีนี้พี่น้องได้เห็นแสงสว่างจากพญานาคพ่นไฟ พลุกำลัง
นะครับมังกรนะครับไม่ใช่พญานาคนะครับมังกรพ่นไฟนะครับ
น้ำเมฆา เรื่อง เวหา บนอากาศ
นะครับตอนนี้ลมนิ่งๆนะครับ
เนาะ ไปที่ไหนก็ไม่เหมือนที่วัดหนองโพ
เราจะเห็นความสวยงามของมังกรเรือสุพรรณหงส์นะครับ
ไปที่ไหนไม่ติเตียนก็สู้วัดหนองโพ
ขณะนี้เรือของเราก็
มาเห็นแล้วชื่นใจและได้บุญใหญ่กันทุกคนเนาะ วันนี้ตั้งจิตอธิษฐานเป็นบุญทานบารมีเป็นกุศล เขาบอกว่าจะที่ไปทรงบุญกุศลก็
นะครับรีบถ่าย
ด้วยบุญ
พรุ่งนี้เอาไปลงอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ
ขอจง
โฆษณาได้เลยครับว่าหมู่บ้านหมู่ที่3บ้านหนองโพ นะครับทำมังกรพ่นไฟ
ทองหลวงพ่อ
มีที่เดียวนะครับในจังหวัดนครนายก
สุขีด้วยบุญทานสุขีด้วยบารมีบุญใหญ่ปัจจัยชีวิตเพื่ออุทิศบุญไว้ใน
สุพรรณหงส์ครับสุพรรณหงส์ก็ขึ้นไปอีกครับ
พุทธศาสนา
สุพรรณหงส์ขึ้นไปอีก
น้อมจิตน้อมใจด้วยศรัทธาพี่
ครับกระทงสายกระทงสายหลบสุพรรณหงส์ด้วยนะครับ
บุญกัน บางคน
สุพรรณหงส์กำลังขึ้นไปครับ
กระทงบุญรีวิวเสร็จบางคนอยากจะสร้างบุญก่อน
แจ๋วมันสั่งกระทงได้ด้วย
จะ บ้างเนาะ
นะครับขณะนี้เรือสุพรรณหงส์ของเรา
ใหญ่ของเราที่ตั้งจิตตั้งใจเข้า
กระทงสายนะครับ
บุญแห่ง
เพิ่งทำเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วเองครับ
อาจจะเป็นคุณหนูคุณน้องคุณพี่ป้าน้าอาบรรดาสาธุชน
นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับชาวบ้านหนองโพนะครับทีมงาน
จะ
ไหลเรือไฟอ้าว
ในเมือง
มังกรทำไมมีเยอะยังล่ะครับโอ้แน่นอนจริงๆเลย
ราน ตำบลต่างๆก็ จัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้วันลอยกระทง เพ็ญกลางเดือน 12เนาะพี่น้องไม่ควรพลาดไม่ควรละโอกาสที่มาสร้างบุญบารมีร่วมกันครับ ตอนนี้ไปสู่เวทีก็เริ่ม
อ้าวเขาบอกว่ามีตัวผู้อยู่ด้านล่างตัวเมียอยู่ด้านบนนะครับมังกร
แสดงแล้วเนาะ พี่น้อง ต้องฟังบุญบันดาลจิตเป็นผลกมลที ที่นั่ง สตรอเบอรี่ จากกระสี บอกราศีเกิดจันทร์และวันเพ็ญคือวันนี้วันเพ็ญเนาะ ผสมสีกันได้ ให้มองเห็น พี่น้องถ่ายภาพไว้เป็นที่ ได้มา
มาทำไมไอ้นั่นละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลามีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวขาไทยไม่เมื่อเดือนเก้าจะสักการกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเธอน่ะสภาพ
วันอาทิตย์ไล่ไปถึง วันจันทร์เลยครับเนาะวันศุกร์วันอาทิตย์ไปเลยนู่นสุดท้าย วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์และไล่ไปเรื่อยๆนี่แหละบุญ ที่ทำ